สวัสดีครับวันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
เออ
Letplaythegames Channel ครับ แล้วก็
แย่ง
แขกเจ้าเก่าคุณเบฟเทพหนึ่งสองสาม
ทำไมอ่ะ แต่ตอนนั้นเราจะได้อัดเพเดมแล้วแต่เสียงผม ไม่ค่อยดีอ่ะ
ที่จริงเราอัดเพเดไปแล้ว แต่ว่าเสียงไม่ค่อยดี
แล้วเราก็อัดเพเดใหม่ไม่ได้แล้วจ้ะ
<laughs> มาเราก็เอาชีวิตรอดกัน
ครับ
อีกแล้ว
พอตอนนั้นเราสร้างบ้านสวยเชียร์ แล้วมันเป็นอะไรไม่รู้
มาเริ่มเริ่มตั้งแต่การตัดไม้ เป็นช่วงที่น่าเบื่อ
ตัดต้นไม้นั่นเองเอ๊ะ
เฮ้ย
เป็นเรื่องที่น่าขนลุกขนชันกันเลยทีเดียว
ขนอะไรลูกครับ
ขน ขนตูดครับขนตูดลุก
ทำไมไม่เอาขนแขน โอ้ย
ตัวและอะไรขนพี่ว่าผม
ก็จะมีเสียงไมค์ช็อตของคุณเบฟเหมือนเดิม
งำ
นะ
<laughs> ไม่ผมไม่ค่อยดีฮะ อย่ามาว่ากันเลยนะฮะผม
โอ้ my god มืดแล้ว
ตอนนี้ผมกลัวมากเลยฮะ
มืดแล้ว <laughs> เอาเบฟอยู่ไหนอะ
ตอนนี้ผมกำลังขุดไม้อะ
อยู่ตรงไหนฮะ
ตอนนี้ก็กระตุกหน่อยนะฮะผมกระตุกหน่อยนะ แต่ผมไม่ค่อยดี
เอาเฮ้ยเบฟเบฟหาย
ก็ขออภัย ความสับเพร่าของผมอะ
งั้นเราต้องแยกบ้านกันอยู่สักครู่
เอาจริงดิ
ก็เบฟหายไปไหนไม่รู้
โอ้ ผมก็อยู่เนี่ยพี่มองไม่เห็นผมอ่ะ ฮัลโหลผมเห็นพี่อ่ะ
ไหนอ่ะ โอ้
กำลังเดินไปหาพี่อ่ะเออเออคุณจะไปไหนเจ็ดเอ็กซ์ปาตา
เอ้ย อย่าดิ เฮ้ย นี่
เฮ้ยทำไมมืดเร็วจังอะ
ก่อนอื่นเราก็ต้องคราฟดาบกันก่อน
ไม่ได้อะเราต้องคราฟดาบก่อน เหลืออะไรอีกเนี่ย
ก็จะมีเสียงรบกวนนิดหน่อย
คราฟดาบก่อนนะ ผมก็ไม่มีที่อัดนะผมโหลดผมโหลดไม่เป็น ขอไปความสับเข้าของผมละ
ซื้อดิซื้อ
เงียบเงียบ
ต้องหาที่นอนใช่แหละ
หวาน
ตอนนี้เบบแหลกมาเนี่ย
ตอนนี้ผมก็แหลกนิดหน่อย
โคตรนิดหน่อย
โคตรหน่อย
โคตร
โคตรนิดหน่อยจริงๆตอนนี้เสียงพี่ผมกำลังแคสเกมอย่างเมามันนะฮะ
อันนั้นก็จาก ที เอช ซี ซ่าซ่าเจ้าเก่า
ไม่ได้เจ้ากลาง
ไม่ได้เจ้าเก่าเหมือนอีวาใช่ไหม
เฮ้ยพี่เจอแม่มดแม่มดเหรอเฮ้ยแย่พี่แม่มดตายาวแล้วเฮ้ยเฮ้ยพี่ช่วยด้วย
พี่กิต จงไปสู่สุคติ อาเมน
กาเมกาโอ้นั่นไงโดนเลยเอื้อ
เอาเอาผมเกี่ยวอะไรอ่ะ เฮ้ย
พี่ผมผมแอบแล้วผมแอบแล้ว
มันไป
แอบแล้ว
อย่า อย่า อย่า
เอ้ยโอ้โหใคร
พึ่ง อัดเองนะเว้ย เอื้อ พึ่งอัดเองนะเว้ย
ตายเลย
Help me please อีกยี่สิบเจ็ด โอ้
พี่บอกพี่ผมเกี่ยวเลยด้วยครับ
Help me
จะตายแล้ว
อีกสิบห้า โอ้ ฝากลูกข้าด้วย
อุ้ย
โอ้ เกือบตาย โอ้ my god
เออเฮ้ยพี่ครับแป๊บนึงนะครับผมขอ reset เครื่องก่อนได้ไหมครับ
ครับ งั้นก็ตัด
รู้สึกว่าเปิดมาตั้งแต่เช้าคงแหลกมากอะ
งั้นก็ ขอตัดสักครู่ ตื้อก็มาต่อกันนะครับ
เมื่อกี้
หลังจากที่คุณเบบรีเครื่อง
ก็มาอยู่นะครับ
ก็สร้างบ้านกันเถอะ
โอ้โห skeleton พี่โดนโดนโดนธนูปักที่หัว
มันต้องธนูปักเข่า
โดนปักหัว
จะไฟหรือจะหนี
หนี
โอ้ my god
ไปแล้วไปแล้ว
ทึดทึด
ตอนนี้ผมก็เล่น Minecraft แบบแหลกๆนะฮะ
อ๋ออ๋อแหลกแหลก
ไม่แหลกนะฮะผมไม่แหลกแต่แบบไม่ค่อยดีนะฮะก็เลยเห็นพี่เดินแบบวาร์ป พี่ลองให้โอพีผมดิ
ไม่ได้
ดอนโล รู้สึกว่ามันจะแหลกอยู่นะฮะ โอเคครับ ตอนนี้ โคตรมหาแหลกเลยครับ
โอ้ ขีดเดียวซะด้วย
อืม กระตุกเลยครับ วันนี้เมื่อไหร่จะเพิ่มครับเนี่ย เฮ้ยเฟสฟี่ครับเจอหมู่บ้านครับ
คืออย่าเพิ่ง
แล้วก็เจอ creeper ตัวหนึ่งครับ
รอก่อน เฮ้ย
ไปแล้ว ผมไม่รอใครแล้วจ้า เฮ้ยโห
โหล
เจอนัด โอ้ยกระตุกมากเลยตอนนี้ นะฮะตอนนี้ผมกำลังเข้าหมู่บ้านแล้วฮะ
โอ้ ไม่รอกันเลย
อุ้ยอุ้ยโอ้โหของดีฮะ ของดีเต็มเลยฮะ
ของดีนี่ ไอ้นั่นใช่ไหม
ผักฮะเจอเจอผักเจอ เจอแครอทเต็มเลยฮะแครอทสามารถกินได้ไหมฮะ
เก็บไว้ดีกว่า
เอาบอกนะพี่จะวาร์ปอะ
วาร์ปอะไร อื้อ
พี่มายังฮะ
ยังยังยัง
ตอนนี้ผมไป crafting เลย ลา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  ตุ้มตังตุ้มโตหลัก ตอนนี้เจอของพิเศษเลยเลยฮะ
ของ ช็อต ช็อต
อะไรชอบพี่ ตอนนี้ผมมาหาแหลกนะฮะ
โอเค โอเค หายแล้ว
ตอนนี้ก็ใช้ได้อยู่นะ
เว็บอยู่ทางไหนเนี่ย อ๋อ
พี่ก็ดูแมปดิ
เด็กไทยต้องไม่โกง
ตอนนี้ผมอยู่บ้านวีซีฮะ ผมจะ ได้เวลาครับ พี่โดนัทแครอทไปทำอะไรได้แครอททำอะไรได้
เอาเอาไปกินมั้งครับ
เออกินได้ฮะ กินได้ด้วยโอ้เฟ่ เฮ้ยพี่ผมเจอพี่แล้ว
หืม
ตอนนี้ผมมีแครอทอยู่หกสิบสามตอนนี้ผมมีแครอทอยู่ หกสิบสามบวกสามสิบเจ็ดได้เท่าไหร่พี่
อะไรนะ
หกสิบสามบวกสามสิบเจ็ดได้เท่าไหร่อ่ะ
หกสิบสามบวกสามสิบเจ็ดเท่ากับเท่าไหร่
เอาอะไรพี่อ่ะ
เฮ้ยอันนี้
เอาพี่ไม่เอาอ่ะ
อันนี้หมู่บ้านเก่าเราหรือเปล่า ใช่ปะ
ไม่ใช่พี่ ก็หมู่บ้านเก่าเรา แต่ตอนนี้ที่แน่ๆผมสงสัยบางอย่างพี่พี่ผมตามมาดิ พี่ตามมาดิ
เย่ เป๊บเราเจอบ้านเก่าเราแล้ว
อยู่ไหนพี่
ทางนู้นน่ะ
เฮดเฟ่
โอ้เย
เฮดเค
โหโห
เฮ้ยบ้านเก่า เฮ้ยบ้านบ้านเราสาสร้างแทบตายคิดว่าจะได้สร้างใหม่ ตกทำไม
บ้าน
บ้านเก่า บ้าน อย่างกับเฟสเฟ่อย่างกับบอยเบนเนี่ย
บ้าน เย่
เยี่ยม เดี๋ยวเอาเตียงนอนเรามาก่อน
เยี่ยม
เยี่ยม
ยับยับยับ
อีก กำลังบินลงอย่างสวยงามครับผม นี่ สวยงาม อืม ของพี่มีอะไรมั่งอ่ะ
อย่ามาขโมยดิเฮ้ย
โอ้ เต็มเลย พี่บอกการโดนเนื้อจิตวิญญาณ
อย่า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 
ดู
เอ้ย เอามา เอ้ย
ขอกินนะ ขอกินหน่อย
พี่ พี่เนื้อพี่ก็เหลืออยู่แค่นี้แหละ ช่างมันเถอะ
แมนเลยเหรอ เอาไป
เย่
อยากนอนค่านอนไม่ได้
แย่ แย่เลย นึกว่าจะได้สร้างบ้านใหม่แล้วเนี่ย
ไปก็ไม่ไปตาม วิ่งไปรถเขามันมีจ้า
ต่อไปเราจะทำอะไรดี
ทีจอมจน เอิมเราก็
ไป ไปลุยถ้ำไหม หาแร่เพชร
เออ เดี๋ยวจบจบ มีคนถามว่า ไม่มีคนถามแต่เราขอบอกแล้วจบยังไงเราต้องไปฆ่า Ender Dragon ให้ได้อะ
ใช่
บอกขอ Ender Dragon นะฮะ
ถ้า ถ้าไม่ได้ฆ่านี่ไม่จบ หรือไม่ก็ติดธุระจริงๆอะแหละ
ไม่จบ หรือไม่ก็ Minecraft คนเล่นไม่ได้นะ
ฮึบ ฮึด เฟล โอ้
อะไรเฟลพี่
ไอไก่น้อย ไก่ ไก่ นี่
พี่รู้จักธนูปักหัวปะ
รู้จักแต่ธนูปักเข่า
โอ้ โอ้ย ตอนนี้เสียงเสียงผมกลัวแบบ กลัวอ่อนเพลีย พี่ลองดูพี่ลองดูกล่องกล่องผมดีแบบอย่างอย่างเยอะอะ
โคตรเยอะ ก็เปิดไว้เหอะ
ของผมไม่มีใครขโมยของผมได้ไม่มีของดีอ่ะ
ของดี
พี่ยืมขวานด้วยนะ เราไปตัดไม้
อืม
Sheesh. This is ไก่ไซโคนที่จริงผมอยากเฮ้ยพี่พี่พี่วิดีโอของน้องของน้องพี่วะ
ไม่ต้องหรอก
เฮ้ย อืม การโดบจิตยาน <laughs> พอแล้วการโดบจิตยาน โดไม้
ตลกแล้ว
เรียบร้อยพี่ ผมโดของน้องพี่หายไปแล้ว
เฮ้ย เอาไปคืน พี่ไม่อยากมีเรื่อง เอาไปคืน พูดจริงนะเนี่ย
น้องพี่มีเรื่องขอสโตนหน่อยนะ
เอาอะไรไปบ้างเนี่ย
เอาทุกอย่างที่มีอะ
เฮ้ย เอาไปคืน ด่วน ตลกแล้ว
เอานี้สิ ตลกดิพี่ พี่ขอดาบ
เออของ
เอานี้ไป
ของ
ของ ของน้องพี่ผมโดหมดแล้ว โอ้
สงสัยโต โตไปนี่เป็นโจรแน่
ทำไมอ่ะ
ชอบขโมยของ
เรียบร้อยคือหมดแล้ว แต่ผมขอที่คุยกับดาบมา
นอนกันเถอะ
นอนกันเถอะ ถึงเวลาแปดบวกแล้วสินะ
ถึงเวลาสองบวก
ทำไมอ่ะ อ่ะฮะอูอ่ะเอเอออ่ะเอออะอะอะอูเออะอะ เอออะเออ อ่ะเอออ่ะ
นอนดิเฮ้ย
ไม่นอน ผมไม่นอน ถ้ามีกะปิรามนะ F U
นอน
F พี่แฟบเขียนไงนะ แฟบเขียนไงวะ F A P
แฟบ
เดี๋ยวพี่ได้สัตว์เลี้ยงมาสี่ เฮ้ยเฮ้ยโดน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 หายไป
ไม่ลงไม่เล่นนะโอ้
มาถึงโดนปั๊บพี่ได้มวยน้ำกูบอก
ไม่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 เอา
ตายทีนี่แหลกเลยนะ ซอมบี้ตายไปหนึ่งตัว เกมตัดทำไมเจ้าไม่ตาย เจ้าโดนฆ่าเออ
อู้ เกือบ
โอ้ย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 ตายโอ้ยตายตายเลย
ลาส
เฮ้ยอย่าแย่งผมพี่อย่า
ลาสลาสเขาเรียกว่าลาส
แล้วเราจะไปหา Ender Dragon ยังไงเนี่ย
เอื้อ เอื้อ
เราจะไปหา Ender Dragon ยังไงเนี่ยพี่
ก็ไม่รู้สินะ ต้องฆ่า Enderman
ตอนนี้พี่ฆ่า Enderman เหรอ ผมงงอยู่ทำไมเราไม่กลับมาที่เดิมอ่ะพี่
ก็ ไม่รู้ นะ ต้องทำความเข้าใจ
เฮ้ยพี่ ไอดอนกาย เฮ้ยนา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 ย นายนายนาย
อะไร
เฮ้ยมานี่ เอาไป
ทุย
เอาไปเอาไป
นี่
กินได้ ตอนนี้ผมขโมยเนื้อน้องพี่มา
โกงได้โกงดีนะ
อร่อย โกงโกงได้โกงดีพี่รู้หรอกว่าโกงได้โกงดี
เฮ้ย
โอ้ยเจ็บ
เออ
เฮ้ยพี่ผมเจอเพชรว่ะ
เพชรกัญญา
ผัดกันเย็ด
เอ๊ะ โอ้ my god
อ้าวจะพูดทำไมสิบแปดบวกเลย เพชรกัญญาผัดกัน
โอ้โอ้บักบัก เฮ้ย โอ้
บล็อกไป เนาะ
เบบเบบมานี่ดิ
อยู่ไหนอะ
ด้านบนด้านบน
บนไหนวะ
มานี่นี่
ทำไมอ่ะ
มาเนี่ย เห็นพื้นที่ดำๆไหม หรือว่าพี่เห็นคนเดียว
เห็นพี่
เดินลงไปดิ
เต็มแมปเลย เออไปไม่ได้ ยา
มัน มันคืออะไรกันแน่
ลองขุดลงไปดิขุดขุดขุด เออ เออเออ คือลองเออพี่เดี๋ยวไปเอาไปเอา
โอ้
เฮ้ยพี่ตก ไอพี่ครับ
ครับ
ช่วงนี้ขอตัดคลิปไปหน่อยได้ไหมครับ
ทำไมครับ
พอดีว่าปวด ปวดปวดปวด คออีคีคีเอก
อะไรงง
คออีคีเอกขี้ครับปวดตอนนี้ปวดขี้ครับ
งั้นก็
ขอแปะ
ตัดอีกแล้วนะครับ